ใครล่อใครล่อยกมือขึ้น <laughs> ดังก็ไม่มีอันนั้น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 ไหนยิ้มยิ้มแล้วหล่อเห็นไหมดูนะยิ้มแล้วหล่อโอ้โหหล่อจัดนี่หล่อละ โอ้โหตกใจ ตกใจอะไรอะ จุ๊บเปิ้ลจุ๊บเปิ้ล ไหนแขะขี้มูกดิแขะขี้มูกดิ แขะขี้มูก แขะขี้มูกแขะดิแขะไง ไม่ใช่สั่งขี้มูกแคะ ทำเป็นมา ปิดปากดิ <laughs> ไหนตาอยู่ไหนตา จมูกอะ ปากอะ เออเออสระผมดิ สระผม อันแน่ อันแน่แน่แน่
D
ดี
Go
เกาอะไรคันอะไร
Go.
จะง่วงยัง อันไหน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 